IG ได้นะคะ จะเป็นคุณลิดานะคะ KHUNLIDAA นะคะ ติดตามกันได้เลย
เยี่ยมเลย น้องลิดานี่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นดาราหลายช่องนะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับน้องลิดานะครับ ไป follow น้องเขาเลยนะ จะรู้ว่าเขาเล่นหนังที่ไหนบ้างนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะเห็นตามทุกช่องทางเลยนะ มีช่องไหนไปหมดทุกช่องเลยค่ะ
<laughs> อยู่ทุกช่องเลย
อยู่ทุกช่องเลยค่ะ
ฝากผลงานเด่นๆที่คนทั่วไปรู้จักเลยครับ
อืมอ่ะง่ายๆก็ที่จบไปก็กระเช้าสีดานะ
อ๋อกระเช้าสีดา
ใช่ค่ะ
แต่ต้องขออนุญาตนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ดูละครนะ เดี๋ยวจะไปเลื่อนดู <laughs> ว่าเป็นยังไง
말하고 있 죠.
ขออนุญาต ไม่ได้ดูละคร
꿈이 아니기를 난 기도해봐요. 내 맘이 자꾸 그대란 사람 놓지 말라고 하네요. 욕심을 내라면 바보 같은 말을 하네 요.
สำหรับในสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะ ชื่อว่าช่อง Tavorn Investor นะคะ แล้วก็ในช่อง TikTok เนี่ยก็จะเป็นช่อง Tavorn Investment นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ วันนี้ก็อยากจะขอฝากในของสินค้าก็จะเป็นสินค้ามาดามนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสัดส่วนไม่กระชับนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ใน 1 กล่องเนี่ยมี 15 เม็ดลดได้นะคะ 1-3 โล ไม่มีปัญหาในเรื่องของระบบประสาทแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ ทานแล้วไม่โยโย่แน่นอน ที่สำคัญคือถ้าไม่ลดแล้วยินดีคืนเงินนะคะ
I'm about to fly, yeah. 夸富唱歌八荒妄想。
รีวิวอสังหานะคะ แล้วก็อีกรีวิวต่างๆด้วย ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรื่องที่เป็นการรีวิวอสังหาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะ
อีกอันนึง
มีธุรกิจที่เป็นคอนโดวิลล่า คอนโดวิลล่าซึ่ง น่าจะเหมาะกับน้องลิดานะ เพราะว่าดูบุคลิกดูอะไรหลายอย่าง น่าจะขายอสังหาได้ดี
มาค่ะ เหมาทุกอย่างเลยนะคะ
เหมาทุกอย่างนะเหมาทุกอย่างเลย
ถ้าไม่ดีไม่รีวิวให้นะคะ
นะไม่ดีไม่รีวิวนะแต่ว่าของเรานี่ของดีทั้งนั้น
ใช่
เพราะว่า location อยู่ที่ภูเก็ตวิลล่าเราเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตเป็น destination เขาเรียกว่าเป็น destination ของประเทศไทย และ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ วันนี้ก็ถือว่า ประทับใจนะถือว่า ตอนแรกเนี่ยเอาแบบคุยกัน เล่าให้ฟังคือตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าน้องลิดาจะมีความสามารถ เยอะ ในจุดที่เราต้องการนะครับเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวัง ตอนแรกกะว่าโอเคพา FC มากินมาเที่ยว แต่วันนี้พอได้มาเห็นความสามารถของน้องเขาแล้วมันน่าสนับสนุนให้เขา ทำอย่างอื่นที่มันมากกว่านี้ได้อีกนะครับซึ่งศักยภาพที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ย เราเจาะตลาดกลุ่มนักลงทุนจีนกลุ่มพรรคพวกจีนเนี่ยเราก็ต้องเอาอสังหาไปขายที่จีน ส่วนเนี้ย ก็จะไปออกบูธออกรถโชว์แต่ว่าออกบูธออกรถโชว์ในที่นี้คือ เรา go inter
ใช่ค่ะ
go inter ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งที่ เกรดสินค้าที่เราจะไปขายก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง ส่วนในประเทศไทยเราก็ไม่ทิ้งนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมีการรีวิวธุรกิจ แล้วก็รีวิวอสังหาด้วย ในกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนไทย เราก็จะแยก2กลุ่มลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่เป็นต่างชาติกับจีนก็จะมีอีกราคาหนึ่งกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าคนไทยก็จะมีอีกราคาหนึ่ง ต่อไปก็อาจจะเห็นน้องลิดาในช่อง Tavorn Investor แล้วก็ถาวร Investment บ่อยๆนะครับ
ยินดีเลยค่ะยินดีร่วมงานเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ยินดีมากแล้วก็ย้ำนะครับ 100,000 sub ย้ำหน่อย โปรโมชั่น
ย้ำนะคะ
100,000 sub ย้ำ
ใช่โปรโมชั่นก็100,000 sub นะคะก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ10คน ทั้งในช่อง TikTok แล้วก็ YouTube
ได้ไปเที่ยวกันแน่นอนปีหน้าเฮ้ยพูดผิดโทษทีปีนี้
ปีนี้ <laughs> ปีนี้แน่นอนค่ะ
ได้ไปแน่นอนนะครับ ไปกินไปเที่ยวลง vlog ในช่องนะครับ ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe
สับตะไคร้เอาตะไคร้มาสับด้วยนะคะ <laughs> ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาช่องลงอ่ะก็จะมี เสียงแจ้งเตือน แจ้งเตือนเข้ามานะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
โอเคถือว่า คลิปนี้มีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะครับจากที่ผมขี้โม้อยู่คนเดียวนะตอนนี้เริ่มมีสีสันเพิ่มมากขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก็จะเพิ่มขี้เมาไปด้วยค่ะ <laughs> สองคน
<laughs> โอเคไว้เจอกันใน EP หน้านะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ